พี่น้องครับนี่เป็นไข่ฝีมือผมโอ้โห
แน่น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 
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคนได้ทุกคนผมเอามาเยอะพี่ได้แน่นอนแน่นอนมีอีกมีอีก
เหมือนเทวดามาโปรดจริงครับผม เรื่องจริงเลยไม่ใช่โกหกครับ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับจะได้มีแรง เฮ้ยถึงละแมคโครละพร้อมถ่ายยังโอเคในคลิปคลิปนี้นะครับผมโปรยุงทีมงานเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เราพวกเราทั้งหมดเนี่ยเคยไปช่วยคนมาแล้วเคยซื้อของจากที่แมคโครเนี่ยนะครับซื้อข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องไข่ไก่นะครับเอาไปแจกพี่น้องที่กำลังลำบากอยู่นะครับเคยทำไปแล้วเราอยากทำอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราขอทำอีกแบบหนึ่งผมอยากจะทอดไข่เองอยากทอดไข่เจียวเองเป็นกล่องกล่องกล่องแล้วเราเอาไปแจกพี่น้องกันดีกว่าคิดว่าแบบเนี้ยนะครับเราจะเห็นเขากินเลยคราวก่อนเราไม่เห็นเขากินอ่ะคราวนี้เราอยากช่วยอยากเห็นผลเลยดังนั้นวันนี้เราไปทำข้าวไข่เจียวร้อยกล่องที่เราทำได้นะครับร้อยกล่องนะวันนี้เรามันดึกแล้วร้อยกล่องก็เก่งแล้วนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปซื้อไข่ในแมคโครกันแล้วเดี๋ยวเราทำข้าวไข่เจียวไปแจกพี่น้องที่เขากำลังลำบากย่านหัวลำโพงกันครับ ได้ไข่มาเรียบร้อยแล้วนะครับจากแมคโครแต่ว่าติดตรงที่ผมเนี่ยนะครับที่บ้านออฟฟิศของเราเนี่ยไม่มีครัวดังนั้นเราต้องมาหาร้านที่เป็นอาหารตามสั่งเราต้องมาจ้างร้านอาหารตามสั่งเนี่ยทำข้าวไข่เจียวเป็นกล่องๆแล้วเอาไปแจกพี่น้องเนอะโอเคมา แหมยืนเก่งชนะยืนเก่งชนะโอเคนี่คือเป็นร้านเนี่ยผมเคยกินแล้วร้านเนี่ยผมเคยกินข้าวป้ามาก่อนป้าครับป้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อลิมจ้า
คือผมอะซื้อไข่มานะครับหลายร้อยฟองผมตั้งใจว่าจะเอาไข่เนี่ยมาทำไข่เจียวเป็นข้าวกล่องเอาไปแจกคนที่กำลังลำบากอยู่ประเด็นคือผมไม่มีครัวป้าครับหลังจากนี้ผมเหมาเลยคือช่วงเวลาหลังจากนี้ป้าช่วยทอดไข่เจียวให้ผมร้อยฟองเอาอย่างน้อยร้อยกล่องได้ไหวไหมเนี่ยคืนนี้ไหวไหม
ไหวครับ ไหวครับไหวครับ
ไหวไหมเอางี้เดี๋ยวผมช่วยป้าทอดด้วย
โอเค
โอเคไหม
ต้องช่วยกัน
ตั้งของ
โอเค
โอเคมาเดี๋ยวผมจะช่วยป้าทำไข่เจียวเอาว่าฝีมือเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ากินอิ่มแน่นอนและผมเองก็จะกินด้วยทีมงานเดี๋ยวทอดแล้วเรากินด้วยครับ ลุงมาจุดไฟให้เรานะครับอันนี้ลุงมาจุดไฟให้เรา
ให้ร้อนก่อน
ขอบคุณมากลุง
ร้อนหน่อย
อ่าเอาร้อนหน่อยนะโอเค
ให้กระทะมันแห้งๆก่อน
อ่ามานี่ป้าหรือแม่กูเนี่ยนะสอนเหมือนแม่กูเลย มาผมใส่น้ำมันนะ
เอาไข่ลงไป
ป้าบอกพอไม่พอไข่ก่อนจะลงกระทะเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับน้ำสุดท้ายเนี่ยจะต้องตีให้มันนิดนึง ตีสุดแรงเลย ดูนะฮะไข่เจียวล้านวิวดู หนึ่งสองสาม โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไฟ ไฟไม่แรง
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแต่สวยแน่นอนป้ารับรองผมรับรอง
ยัง
ยัง ดูหนึ่งสองสาม นี่ สวยเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ทำเล่นไป ทำเล่นไปนี่ไข่เจียวไข่เจียวร้านวิวสู้กูไม่ได้นะบอกเลยนะ ดูนะพลิกทีนึงโอ้ยสวย สวยไหมสวยไหม ใครที่ได้กินอันนี้นะครับขอให้มีความสุขกับไข่ตัวนี้นะครับโอเคมา
ข้าวมาแล้วนะ
ขอบคุณมากครับลุงครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะผมว่าได้ละผมว่าได้แล้วนะ
เธอเตรียมข้าวใส่กล่องหรือยังอ๋อเตรียมให้เขาดูแล้ว
ฟูเลยดูนะ พี่น้องครับนี่เป็นไข่ฝีมือผม
ข้าวเรามีแล้วเหรอ
ซึ่งผมได้นะครับป้าเป็นพี่เลี้ยงโอ้โห
โอ้โหแน่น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 
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเราจะปิดกล่องนี้นะครับเอาไข่เนี้ยนะครับ
เอาอะไรกันนะ
เอาไปให้กับพี่น้องที่เขากำลังลำบากอยู่นะครับผมว่ามันน่าจะมีเต็มเลยเดี๋ยวเราจะไปกันหากันผมเชื่อว่าถ้าเขาได้กินอย่างน้อยนะไข่เจียวของเราลองท้องนะครับน่าจะเป็นอะไรดีมากนะเดี๋ยวทำแบบนี้เยอะๆร้อยกล่องเราไปแจกกัน
จะดูดิเราจะดู เราขายของก็ไม่ไม่
ขอกินดูว่าฝีมือของป้าอร่อยไหมนี่ดู ดูนะนี่คือไข่เจียวที่เราจะไปแจกนะครับดูนะ
สแกนไปแล้วใช่ไหม
หอม หอมต้นหอมหอมต้นหอม อร่อยมาก ป้าต้องงี้คนกินต้อง happy แน่นอน
อืม
อืม อร่อย ร้อนด้วยขอบคุณมากนะครับป้า
<laughs> ครับ
ที่ป้ารับในการช่วยผมรู้ว่าป้าไม่ได้กำไรหรอกมาขอป้าให้ทำป้าทำเลยเพราะอะไร
ก็ช่วยกันเพราะว่าบอกว่าจะเอาไปบริจาค
อ่า อืม
อืมบ้าก็เลยอยากจะช่วยทำ
อืมอยากช่วยอยากจะช่วยคนที่เขาลำบากกว่าเราขอบคุณน้ำใจป้ามากๆนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ป้าลิ้มนะครับอยู่ในพัฒนาการ
สามสองค่ะ
ซอยสามสองข้างบ้านผมเองนะครับมาอุดหนุนได้เลยนี่อาหารอาหารตามสั่งร้านป้าป้าลิ้มนะครับอร่อยมากๆแล้วที่สำคัญป้าลิ้มใจดีมากโอเคขอบคุณป้ามากนะจ๊ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ไป เยอะนะนี่ทำไปเล่นมาเยอะนะ
เอารถอะไรมา
เอารถเอารถเอารถกระบะมาครับป้า มืดหน่อยนะมืดหน่อยนะเอาเปิดหลังรถได้เลย
โอเค
ฮะ ช่วยจับหน่อยอ้วนเยอะเหมือนกันนะทำเล่นไปเยอะเหมือนกันนะ กูเดินสามรอบอ่ะสามรอบอ่ะ อันนี้นี่ช้อนแล้วก็ซอส อันนี้ช้อนแล้วก็ซอสใช่ไหมครับใช่ครับโอเค ได้ละ โอเคเรียบร้อยนะอ้วน ปั๊บทั้งหมดร้อยกว่ากล่องเนี่ยครับตอนนี้นะครับข้าวไข่เจียวร้อยกว่ากล่องอยู่หลังรถผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้นะครับไปแจกน่าจะไปแถวย่านหัวลำโพงตอนนี้น่าจะมีคนที่อยู่แถวนั้นนะครับที่แบบเขากลับบ้านยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปไปแจกกันเราหวังเลยเกินนะครับว่าข้าวไข่เจียวที่พวกผมนะครับแล้วคุณป้าตั้งใจทำนะครับน่าจะช่วยนะครับพี่น้องได้อีกหลายคนเลยนะครับ อ่าปิดปิดปิดไปมาจับไปหน่อยไปปิดหนึ่งสองสาม ไป ไปพร้อม ตอนนี้ถึงหัวลำโพงแล้วครับ นี่คือครึ่งหนึ่งนะทั้งหมดอะเพื่อเราถือไม่ไหวเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่ง ไป กินข้าวยังเอาข้าวไข่เจียวไปกินผมทำมาแจกนะโอเคข้าวไข่เจียวผมทอดเองผมทอดเอง รบกวนด้วยนะครับพี่ครับ เอาข้าวไปกินนะครับพี่ พี่ครับกินข้าวกันยังครับ
ยังเลยครับ
ผมเอาข้าวมาแจกครับผม ผมทอดไข่เจียวมาพี่มา
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
มาฮะพี่ช่วยหยิบกันไปเลยมา หยิบกันเลยครับพี่ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับยินดีครับพี่นี่มามามาทำอะไรกันอะรอรถเหรอ
รอรถครับ
รอรถใช่ป่ะ
มันไปไม่ได้วันนี้
เอาจริงเหรอทำไมไปไม่ได้อะ
รถมันเต็มหมด
รถไฟเต็มเหรอแล้วเราก็ต้องยืนรอตรงนี้เหรอ ต้องยืนรอตรงนี้เหรอคุณป้ามามาเอาข้าวครับ ผมทอดไข่เจียวมาเอง ครับ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกันเอาช้อนให้พี่เขาด้วยเอาช้อนให้พี่เขาด้วยอุ้ย ครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเอาเลยสองกล่องเลยเดี๋ยวผมเอามาให้อีกมา น้ำลืมเอามาเดี๋ยววันหลังเอาน้ำมาให้ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบาๆเอาครับเอาครับ เอาครับ ข้าวครับพี่ เอาไปเผื่อตรงนู้นด้วยนะโอเค ใครเอาช้อนให้พี่เขา เดี๋ยวผมเดินไปแจกเดี๋ยวผมเจิดให้ เอาหยิบไปหยิบไปคนละกล่องได้ไหมหยิบไปคนละกล่อง
ช้อนป่ะครับ
มีครับมีช้อนหยิบไปเลย โอ้ยพี่เขายังไม่ได้เลยตายห่าแล้ว แป๊บนึงครับนึงโอ้แป๊บนึงครับ ได้เลยเนี่ยช้อนช้อนอยู่ที่น้องคนนี้ครับไอ้อ้วนบอกช้อนเร็ว ครับหยิบเลยหยิบเลยเร็ว ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเอาช้อนตรงนู้นนะ
แย่งช้อนนะครับช้อนช้อน เคยแย่งกันอย่างนี้
เดี๋ยวนะทุกคนให้ทุกคนผมเอามาเยอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นๆ
แป๊บเดียวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
แทรกเข้าไปเนาะ
ใจเย็นเย็น
ค่อยๆสิ
ใจเย็นได้ทุกคนครับเดี๋ยวมีเอามาอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บนะครับ
ทำไมได้เยอะจัง
แป๊บหนึ่งได้ทุกคนครับผมเอามาเดี๋ยวมีในรถอีก
เขาบอกเข้าแถวแล้วเนี่ย
ปั๊บโอเคแป๊บหนึ่งครับพี่ได้แน่นอนแน่นอนมีอีกมีอีกเดี๋ยวผมเอามาให้ที่รถ ครับพี่ ปั๊บนี่เรารถถึงเช้าเลยเหรอ ครับ ครับพี่ ครับพี่ครับ
สองคนกับแฟนครับ
ได้ครับ
ครับแฟนเฝ้าของอยู่ครับแฟนเฝ้าของอยู่
เดี๋ยวผมเอามาให้อีกเดี๋ยวผมเดินไปเอาที่รถอีกครับนึง ครับ เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวไปเอามาให้แป๊บเดียว อยู่ที่รถอยู่ที่รถแป๊บเดียว ไปไปเอาของที่รถก่อน แป๊บพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวนะผมไปเอารถก่อน ไม่คิดเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ตายแล้วเยอะจริงๆเลย ไม่คิดเลยนะว่าเราจะทำมาน้อยอ่ะตอนแรกคิดว่าแจกยังไงก็หมด
ใช่ใช่
สงสัยต้องทำอีกว่ะ
ไม่พอไม่พอ
ผมว่าไม่พออ่ะพี่ร้อยกล่องน้อย
เราแย่งกันอ่ะเขาแย่งกันเดี๋ยวไอ้มึงต้องมาล้างมือนะ